Lenovo Erazer XF38 รุ่นใหม่ครับ อืม เหมือนมีจอยท้องมาเพื่อนๆอืม เหมือนเทเลทับบี้เลยนะ ทิงกี้วิงกี้ ดิปซี ลาลา โพ โพ น่ารักนะ เป็นตัวท็อปสุดของ Lenovo Erazer แล้วนะ ฝาหลังเนี่ย มันมีแล้วนะ พอเวลาจะใส่อะไรเข้าไปอย่างเงี้ย เห็นนะ มันจะไม่หล่นแล้ว สังเกตว่ารุ่นใหม่เนี่ย ไอ้ตรงที่ห้อยอะครับ มันจะอยู่ตรงกลาง อืม ถ้ารุ่นเก่าอะ ไอ้ตรงที่ห้อยอะมันอยู่ด้านใดด้านหนึ่งนะครับ เราจะใช้เป็นแอปนี้ครับ นี่เป็นรูปนี้นะ อืม อืม ส่วนอันเนี้ยเราก็ใส่เองนะครับ ส่วนอีกฝั่งเขาก็จะเป็นได้ทั้งคนฟังคนพูดนะครับ โหมดแปลภาษาอันนี้นะครับ อ่า กดตกลงเข้าไปนะครับ อนุญาต จริงๆสามารถเลือกได้ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ภาษานะ ให้ฝรั่งกดนี้ครับ My name is John
ฉันชื่อจอห์น
เนี่ย เวลาเขาแปลไทยมามันก็ตรงนะเพื่อนๆ เห็นปะ เนี่ย เขียนว่าฉันชื่อจอห์น คือรุ่นใหม่เนี่ยข้อดีคือพวกสระวรรณยุกต์อะไรอย่างเงี้ยครับ เพื่อนๆเห็นไหม มันตรงนะครับ เนี่ย สระวรรณยุกต์ตรงหมดเลย คุณมีร้านอาหารแนะนำไหม
Do you have any restaurant recommendations?
Yes, I have.
ใช่ครับผมมี
แล้วที่พักล่ะ คุณมีแนะนำฉันไหม
What about accommodation? Do you have any recommendations for me?
Yes, of course.
แน่นอน
สมมุติลองพูดเป็นภาษาจีนมั่งล่ะ เออ คุณมีที่พักแนะนำฉันไหม
您有任何住宿推荐吗？
ขอห้องที่ฉันอยู่ได้ประมาณห้าคน
我想要一间可以容纳大约五个人的房间。
เราก็เอาจอเนี้ยให้เพื่อนที่เป็นคนจีนดูนะครับ ส่วนเราก็ใส่หูฟังอีกข้างหนึ่ง เพื่อนก็ใส่อีกข้างหนึ่งนะครับ คนหนึ่งดูมือถือ คนหนึ่งดูจอ สมมุติว่าเพื่อนเป็นชาวญี่ปุ่น เออ คุณมีร้านซูชิแนะนำฉันไหม
おすすめのお寿司屋さんはありますか？
ฉันอยากกินซูชิกับปลาดิบมากๆ
本当にお寿司や生魚を食べたいです。
เฮ้ย work นะเพื่อนๆ มันดีตรงที่ว่าเนี่ย เราไม่ต้องให้เขามาดูจอเราครับ ส่งอันนี้ให้เขาดูเลยนะครับ หรือว่าห้อยคอไว้ก็ได้ เขาก็สามารถดูที่หน้าอกเราได้ ส่วนอันเนี้ยเราก็มองแล้วก็พูดตอบโต้เขาได้แบบสบายๆเลยเนาะ ระวังไปซื้อผิดรุ่นนะเพื่อนๆ ถ้าตัวท็อปของ Lenovo Erazer XF38 เนี่ย กดที่ตะกร้าได้เลยครับ